คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel พี่หมียิงปลากันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในค่าย Spadegaming กันครับนะครับผมกับเกม Fishing War นะหรือประมงศึกนะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 กันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะไป โอ้ไม่มีคนเล่นนะครับผมนะทางมันไปแล้วผม เอาไปสักสี่นะไปครับ มา เฮ้ยเอาวะสุ่มเงินมาผมขวาโอ้โห40ทุเรศไปทุเรศเกินทุเรศเกิน ทุเรศเกินไป มา ต้องยิงต่อครับผม อุ้ยเอาวงล้อมาครับโอเค อาจจะได้เลยก็ได้นะ อันนี้มาโอ้โหไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว มาต่อครับผม มาอยู่ เฮ้ยเอาว่าวงล้อใหม่แล้วครับผม ไป ผมไปครับ ดับ1,000 2,000 2,000 2,000นั่นแหละ2,000 300คูณ300คูณ3อุ้ยคูณ200ครับผม อุ้ยได้มา800เลยนะโอเคถือว่ามาเร็วมากๆเลยครับผมถือว่าสวยงามอยู่นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะยิงต่อแล้วกันนะครับผมว่าเอาให้ไม่เกิน600แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะยิงต่ออีก200นะก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ อาจจะได้เป็น 2,000 ก็ได้นะ แต่ผลที่ผมพยายามยิงไม่เกิน600เพราะผมมองว่ากำไร600เนี่ยคือมันพออยู่นะครับผมอย่างน้อยก็เกินครึ่งนึงของทุนที่เราเอาเข้ามานะ อุ้ยแต่ว่าวงล้อแตกให้เรานะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะรอบนี้ ไป คอยยิงไปผมอุ้ยเอาติดน้ำแข็งโอเคช่างมัน โอ้โหจะเกินไปไหมเนี่ย คือทรงจะเกินไงไม่รู้อ่ะ จะหมดละโอเคเหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่30โอเค อุ้ยส่งเงินมาผมโอเครอบนี้เอาซ้ายบนโอ้โห20 บาท ขอบใจ นี่ฮาน ให้อย่างนี้ โอเคจะหมดแล้วผมมาต่อท้าย โอเคไม่ติดครับก็ได้มา 1,600 บาทนะครับผมหรือกำไร600นะก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับผมจริงๆผมน่าจะออกแต่800เนาะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะเดี๋ยวคนดูไม่สนุกนะครับผมก็เลยว่าอ่ะงั้นก็เล่นต่ออีกหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็เลยได้มากำไร600 บาทนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะงั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันนะครับ ก็สำหรับใครผมที่อยากเล่นเกมยิงปลานะครับผมหรือเกม Fishing War นะในเว็บไซต์ lsm99 ของค่าย Spadegaming ผมก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมทิ้งลิงก์ปักหมุดลิงก์สมัครของผมไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วสามารถกดไปสมัครกันได้นะครับ ก็โอเคเป็นไงบ้างครับท่านคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ